สำหรับกลุ่มที่อยู่ข้างหน้าครับก็จะเป็นกลุ่มผัดไม้ที่สองนะครับ ก็จะเป็นรับต่อจากไม้หนึ่ง สองกิโล กลุ่มนี้ก็เราก็จะวิ่งกันไปอีกสองกิโลนะครับ อาจจะมีเสียงลมเข้ามาที่ตัวกล้องบ้างนะครับพอดี
พี่อั๋นกับ อาจารย์โอเล่ก็วิ่งต่อกันนะ อันนี้เป็นกลุ่มสองครับ
ยาวไปเก็บกลุ่มหนากันแค่ได้นะ นี่คือกลุ่มกลุ่มที่สองนะครับ เป็นผัดที่สองรับไม้ต่อกันมานะครับ ก็จะเป็นนักวิ่งที่มีความเร็ว กลางๆแต่ดูหน้าก็ไม่จะไม่กลางแล้วครับก็จะเป็น กลุ่มของ ผัดหนึ่งที่ช่วยวิ่งต่อผัดสองอีก นะก็จะมีท่านสารวัตรนะครับ พี่แซมนะครับแล้วก็น้องๆ ผมไม่ไม่ทราบชื่อนะครับว่ามีใครมั่งนะครับ ผิดตกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นรถทีมงานนะครับที่ ที่มาสนับสนุนนะครับในการ ใช้บรรทุกน้ำเครื่องดื่มนะครับแล้วก็อาหาร ระหว่าง เส้นทางที่เราวิ่งตลอดระยะห้าสิบกิโลนะครับ ก็จะมีทีม support ของแต่ละกลุ่มที่อยู่ในจังหวัดนครพนมเราเข้ามาช่วยกันนะครับ ก็จะมีช่างภาพนะครับ ตามเก็บภาพ ทุกระยะไปครับ ต้องขอบคุณพี่น้องนักวิ่งนะครับ ที่ เป็นทั้ง ชาวนครพนมเราแล้วก็เป็นพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดที่เข้ามา ทำงานมารับราชการในจังหวัดนะครับ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันวิ่ง ก็จะเป็นอย่างนี้ไปทุกปีครับ สำหรับกิจกรรม แบบนี้นะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับทุกวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมของทุกปีครับ พี่แซมเอาถึงท่าเลยใช่ไหมครับปีนี้เอาถึงท่าเลยใช่ไหมปีนี้
ครับผม
โอ้เยี่ยมครับพี่แซม
คือรถนะ ฮะ คือรถนะ
<laughs> พี่แซมนี่เป็นนักวิ่งเก่าแก่ของนครพนมเลยนะครับ
ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะ
ขาไม่ค่อยดีด้วยนะครับพี่แซมขาหักด้วย
ครับ
แต่ว่าก็วิ่งได้
ขาดามเหล็กอยู่
โอ้ยังมีเหล็กขายังมีเหล็กนะครับ แต่ปีนี้พี่แซมบอกว่าไปถึงธาตุพนมด้วยกันแน่นอนครับ อันนี้ยังเป็นกลุ่มสองอยู่นะครับ ผ่านบ้านหนองจันนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าเขตบ้านดงหมูนะครับ กลุ่มสองก็เหลือระยะทางอีกน่าจะไม่เกิน สามร้อยเมตรนะครับก็จะถึงผลัดที่สามนะครับ ผลัดที่สามก็รอรับไม้ต่อช่วงจากผลัดที่สองนะครับ นี่ก็จะเป็นผลัดที่สามนะครับรับ
มันภาษาบ้านที่ไป
อันนี้ทีม support ครับ น้องอ้อ แม่บ้านพี่โช
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ วันนี้ทำงานไหมครับ
วันนี้ลาค่ะ
ลาใช่ไหมครับ ทำไมเราไม่ลาเนาะเราจะกลับเฉพาะกิจนะ
ใช
นี่พี่อ้อนะครับจาก
่
อ่าเป็นเทศบาลแล้วเนาะ เทศบาลตำบลเวินพระบาทครับ อันนี้ไม้สามครับรับต่อช่วงไปแล้วนะครับก็จะเป็นกลุ่ม ไม้สามรับต่อ มาทำการนี้มาวันนี้เพื่อทำการสิ่งนี้ใช่ไหม
สิ่งนี้ โอ้ยเมื่อยเด้
อะไร โอ้ยเหงื่อท่วมตัว เหงื่อท่วมตัว
ไปไป
ไม่ได้ต่อนะครับ
ไป
ผมก็จะไปต่อ ไปด้วยกันครับ ไม้ที่สามครับ พี่เลี้ยววันนี้ลางานเลยใช่ไหมครับ
ครับผมวันนี้ลางาน หนึ่งวันครับ
นี่ครับ
วิ่งบูชาพระธาตุพนมวันนี้ครับผม ติดตามช่องพี่โหน่งด้วยนะครับผม พี่โหน่งรันเนอร์นะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์วเล่ครับ
ขอบคุณครับ ไปกินระยะเออ ไปเรื่อยๆหาหา โอ้พอเร็วมาหน่อย นานๆเรื่อยๆทีนึง เหนื่อยเลย มีเวลา
กลุ่มนี้พอไปกันได้ครับ
ไปทางนี้แหละ
ถ้ามากับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนี่ไม่ไหวครับถ้าไปกับกลุ่มนี้พอได้
เดี๋ยวที่ ปีห้าสามเวียนเนาะ
นี้ก็จะผ่านบ้าน ดงหมูนะครับ
โทรศัพท์รุ่นนี้เสียบคีย์การ์ดถึงจะถ่ายได้นะครับ
ใช่ครับ <laughs> ผมบังลม <laughs> จะมีพี่น้องนะครับ จากสมาคม วี อาร์ กู้ภัยลำโขงนะครับ มาช่วย อำนวยความสะดวกนะครับก็จะมีพี่น้องเรา ไปกันทุกปีครับ แล้วก็จะมีรถ แอมบูเลนซ์นะครับจากสมาคม วี อาร์ กู้ภัย ทีมนี้มาช่วยเราทุกปีครับ ปิดท้ายขบวนให้นะครับ
แรกจะจบอะไร
นักมันนัก
ขาดตลาดแล้ว
ไหวไหมป๋า <laughs> ไม่อยากคุยด้วย <laughs> ไหวไหม ป๋าสิ
ป๋ากำลังนึกถึงถึงหมากถึงภูอยู่บ้านอยู่ครับ
ใช่ครับ
ขอขอเสียงนะครับ
เอามอเตอร์ไซค์ไว้ไหนแล้วครับ
ไปแล้วนะครับหาแว่นไปเลยครับ
เอาแว่นมาครับ
เมื่อยเลยแม่ว่าคุณสาวทางหลังโอ้เลย
ของน้ำนะเรียนเร็วไหลได้
เป็นรถอยู่ไรอยู่
ที่สี่อยู่หน้า คิดว่าผมได้รางวัลนะเรียน
นี่เป็นผัดสามนะครับ ผัดสามนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะผ่านไป ประมาณหนึ่งกิโล
ผมลืมว่าผมเห็นผมเลย
ไกลไกลพี่ไกล
อีกประมาณกิโลครึ่ง
นี่เร็วขึ้นครับ ไอ้หนุ่มถือธงวิ่งตามหาโฉมยง
ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของ ผัดสามนะครับก็จะส่งต่อกันให้ผัดสี่ช่วง ทางเข้าบ้านท่าค้อครับ ก็ผัดที่สี่รออยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านท่าค้อครับ อีกไม่เกิน สองร้อย เมตรนะครับ กลุ่มผัดที่สามก็จะส่งต่อ ผัด ไม้ให้ผัดที่สี่นะครับ ซึ่งตอนนี้รออยู่ที่บริเวณ หน้าโรงเรียนบ้านท่าค้อนะครับ ทีนี้
รอแล้วรอแล้วเพจสี่รอแล้วไปสี่รอแล้ว
พวกนักวิ่งเนาะมันเลยเข้ากันได้เลย
เยี่ยมครับพี่ เยี่ยมครับ ไปครับไป ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวไปดูผัดที่สี่กันครับว่า
แล่นซ่าๆไม่ไปกับกู
ในกลุ่มสี่นะครับ เป็นจากสำนักงานอัยการจังหวัดแล้วก็พี่อำพลนะครับ
ทุกกลุ่มนะครับ ได้หลาย เอาได้แล้วเร็วครับ
กลุ่มนี้ไม่เร็วครับ เป็นกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มที่ ใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับ ไปเรื่อยๆครับ
ท่านเอ๋เขาเขามาแล่นกับประธานพอดีเลย
กลุ่มนี้มีแต่วิ่งโซนความสุขอย่างเดียวครับ
เอาหน้าจังหน่อยไป
ไม่มีความทรมานมีแต่ความ
หน้าแห้งน้อยอยู่อยากได้หน้าใหญ่ๆจังหน่อย
วันนี้เอายี่สิบไปเลยก็ได้
ครับ พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์พศครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พศเยาะที่เรียกกันพศเยาะ ผมมองหาอยู่ว่าพศไปไหน
โอ้ครับ
ที่ไหนมาเก็บกลุ่มสี่
แม่แม่ครับ
กลุ่มนี้จะไม่มีความเร็วมากนะครับ ก็คือ เป็นเหมือนกับ
สุขภาพสุขภาพ
สุขภาพ ถ้าภาษานักวิ่งเขาเรียก easy ไหมครับ
แต่ว่าแต่ว่าป๋ากวางนี่มาจ้องเป็นบ่นี่
โอ้ โอ้อยู่นี่เนาะนึกว่ากลับแล้ว
ขาแรงทักกันครับขาแรง
เร็วบ้างช้าบ้าง
เร็วมากช้าบ้าง
ชีวิตต้องมีรสชาติหลาย
ร้าน
บรรยากาศข้าง ทาง สวยมากครับ ห้วยบางกอน่าจะเป็นห้วยบางกอนะครับ อ่าก็จะไหล ไหลลงแม่น้ำโขงนะครับ นี่เราผ่านบ้านท่าค้อนะครับ ผ่านสะพานห้วยบางกอที่บ้านท่าค้อครับ จริงๆแต่ละกลุ่มก็ไม่ได้ฟิกว่า จะมีใคร วิ่งนะครับคือ ทุกคนช่วยกันครับ กลุ่มหนึ่งอาจจะมาวิ่งอยู่กับกลุ่มสี่ก็ได้ ก็ช่วยกันครับเพราะว่า เราไม่มีการแข่งขัน เราเพื่อ อ่าวิ่งบูชาองค์พระธาตุพนม ซึ่งเป็น สิ่งสักการะคู่บ้านคู่เมืองของเราชาวนครพนมนะครับ ทุกคนมาด้วยใจครับวันนี้
ที่เทียนหาอยู่ มันไม่ไหวเนาะ
พี่น้องมาดีครับ
กุศลการกุศล สวัสดีครับผม
พี่น้องกี่เซตแล้วไปกี่เซตแล้ว
อ่าสามครับผม
สามเซต
ที่สาม
ครับสุดยอดมาก เหมือนผมว่าครับเพราะว่ากลุ่มหนึ่งก็มาวิ่งกับกลุ่มสี่ได้
สร้างรูปสร้างภาพ
เรา เราวิ่งไปด้วยกันครับเพราะว่า ระยะทางตลอดห้าสิบกิโลเนี่ย ก็คือใครเหนื่อยก็ ขึ้นรถได้เราไม่ว่ากันครับ แต่ทุก ตลอดห้าสิบกิโล เราก็จะ วิ่งตลอดเส้นทางไม่มีการขาดระยะใน ตลอดห้าสิบกิโลนะครับ ก็จะวิ่งกันไปเรื่อยๆอย่างนี้
ทุกคนนั่นแหละครับเป็นทุกคนนั่นแหละ
พี่น้องอะไรนะครับชื่ออะไรนะ
แจ็คครับพี่แจ็ค
โอ้พี่แจ็ค พี่แจ็คนี่เจอกันบ่อยครับ
แจ็คเคซี่
คือเมื่อก่อนผมวิ่ง long run หรือ easy เข้าในเมืองก็จะเจอ
ครับเดินได้นะครับ
เหมือนสาย ultra ครับชอบใส่รองเท้าแตะ สำหรับพี่แจ็คนะครับก็จะมีหมวกซึ่งเป็นเหมือนสไตล์ trail ครับ ที่เปิดสามารถเปิดปีกข้างบนได้ผมเจอ สวนกันบ่อยๆแต่แต่ด้วยที่เราเมื่อก่อนเราไม่รู้ รู้จักกันเนาะก็แค่ ผ่านกันก็ยิ้มให้กัน ครับ ตอนนี้พี่แจ็คก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มของ Crazy Runner เป็นสมาชิกของ Crazy Runner อีกคนหนึ่ง แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมครับที่มาวิ่งบูชาพระธาตุพนม ครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของนักวิ่งบูชาพระธาตุพนมครับพี่แจ็ค
ครับ
ครับผม
โอ้ยยิงกระตายแล้วสวัสดิ์ผมยิงกระตายแล้ว
ผมก็จะส่งต่อนะครับไม้ที่สี่ ช่วงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ช่วงที่ไม้ที่สี่ ส่งต่อไม้ที่หนึ่งเดี๋ยวเรา ไปพบกันอีก part หนึ่งนะครับ
นุ่มเลยพี่เอาพี่หนุ่มจะรุ่นไหนแล้ว
แม่รุ่นรุ่นเดอะนั่นน่ะแล้วพี่โด่งพี่ใจจริง รุ่นเดอะนั่นน่ะ